ตามกระแสทับทิมแม่น้ำครับ ยิงทับทิมเขาสักทีครับก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเขานะครับ เรามันสไตล์พรานนะครับ มือปลาทับทิม ลงไปแล้ว ไม่โดนครับทับทิม อยู่ลึก เอาโดนครับโดน โดนครับ ทีแรกคิดว่ามันไม่โดนเห็นมันไม่วิ่งหนีครับ ดอกติดครับ เดี๋ยว ต้องซ้ำก่อนครับ ถ้าขืนดึงเลยเดี๋ยวเผื่อดอกขาดหรือว่า เนื้อขาดครับ ไม่แน่ใจครับ เอาไว้ก่อนครับ ก็ยิงปุ๊บ ยิงปั๊บเข้าไป เห็นมันลอยอยู่ที่เดิมครับ เห็นอีกตัวหนึ่งวิ่งออกไปไม่รู้ปลาอะไรดำๆ ไอ้นี่มันยังแดงอยู่ที่เดิมคิดว่าไม่โดน ที่แท้โดนครับ วันนี้น้ำลงจัดครับ ทั้งชะโดทั้งไอช่อนขึ้นกลางน้ำครับเมื่อกี้นี้ น้ำลงเยอะ อยู่ลึกครับเมื่อกี้นี้อยู่ลึกน่าจะ คืบกว่าครับ ยิงตัดลงไปเลยครับ สิบเมตรประมาณ สิบเมตรน่าจะได้ครับ ยางสี่เส้นครับ เตรียมไว้ยิงไกลครับ แต่มาขึ้นใกล้ๆครับ สบายเลยครับ ดอกปักครับ ดึงไม่ออกเลย ถ้านั่นเดี๋ยวดอกลุยน้ำลงไปเอาได้ครับ ตรงนี้ไม่ไม่ลึกครับ เดี๋ยวค่อยตอนกลับค่อยเอาขึ้นครับ ลูกปลาเล็กลอยหัวเยอะแยะครับ อืม น้ำมันลงจัด ไม่รู้จะลงไปถึงไหนครับ ใจคอมันจะแห้งเลยมั้งปีนี้ เดี๋ยวลงไปเก็บปลาก่อนครับ ตัวสวยอยู่ครับ นี่ครับทับทิมทับทิมแม่น้ำเราก็มีนะครับ เห็นคนอื่นมีเราก็จะอยากจะมีมั่งนะครับ <laughs> ยิงทับทิมแม่น้ำครับแต่สไตล์เราต้องทุลักทุเลหน่อยนะครับ สไตล์เราต้องมีสายงมครับ ลูกดอกปักไอ้นี่ครับ ปักกระสอบครับ นี่ครับทับทิมแม่น้ำของแท้ครับเราก็มีครับ ขยับมาอีกหน่อยครับ โอ้โหเมื่อกี้ พอขึ้นจากเอาปลาทับทิมมาแล้วไอ้ช่อนใหญ่ขึ้นครับ ยาวเฉยเลยครับ น่าจะสิบกว่าเมตรครับ เดี๋ยวลองเฝ้าตรงนี้แป๊บครับ เจ็ดโมงครับ มาแต่มืดเลยครับ ไปดีกว่าครับ เจ็ดโมงกว่าแล้วเดี๋ยว รอบสายค่อยว่ากันใหม่ครับพอดีตื่นมาแล้วก็คิดถึงปลาเขาเลยมาเลยครับอย่างน้อยวันนี้ก็ได้ตามกระแส <laughs> ได้ตามกระแสทับทิมแม่น้ำกับเขาเหมือนกันครับยิงทับทิมแม่น้ำครับ ยังไม่เก็บปืนนะครับ พอดีระหว่างเดินไปที่รถอะเผื่อฟุกอะ เผื่อฟุกเจอป่าลอยครับ
Okay.
เปียกครับวันนี้ ยิงทับทิมเขาสักทีครับก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเขานะครับ เรามันสไตล์พรานนะครับ ต้องบุกตะลุยต้อง ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> ต้องลงน้ำครับตามกระแสทับทิมแม่น้ำครับ